นี่พามาดูครับ นี่ ขนาดอวนเข็นนะครับ อันนี้ตา สี่จุดห้า นะครับ นี่นะ อันนี้ สี่จุดห้า นะครับ อันนี้ สาม เซนนะครับ ผมแนะนำสามเซนนะ แต่ว่า สี่จุดห้า นี่ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการปลาใหญ่นะครับ แล้วก็ ไอ้รำคาญปลาแป้นนะครับ พวกปลาเล็กอะไรอย่างนี้จะเอาแต่ปลาใหญ่นะครับ พวกน้ำลึกพวกตามเกาะตามอะไรอย่างนี้นะครับ เข็นได้ครับนะ เน้นปลาใหญ่นะ นี่ โอ้โห นี่ นี่ นี่ขนาดตาสามเซนนะครับ นี่ แล้วก็มาดู อันนี้ สี่เซนครึ่ง นะครับ เราทำได้ทุกขนาดนะครับ พร้อมส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ เอ่อมีเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ว่า จะโอนก็ได้ครับ โอนจะถูกกว่านะครับ ไม่ต้องเสียค่า ซี โอ ดี ไม่ต้องเสียค่า ให้ค่าบริการของบริษัทขนส่งนะครับ นี่สนใจก็ติดต่อไปได้ครับ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า แปด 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 สี่ หนึ่ง ร้านอวนเข็นท่าชนะ อวนชัยบัญชา